โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งอัปเดตนะครับ เจ้าจงอางครับพี่น้อง เจ้าจงอาง โอ้โห เบิ่งความใหญ่ เบิ่งความลึก เบิ่งความอลังการเจ้าจงอางนะครับ นี่ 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 จงอางนี่เป็นลูกตัวใดก่อตา
กาเลตครับ
กาเลต KA68
แม่นครับ
อายุตอนนี้
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่านะครับ พี่น้องครับ 3 ปีกว่า ลูกเต้าเราออกมาหลายแล้วบ่ตา
งาม
สวย
ลูกดี ให้ลูกงาม
สีดี
รับประกันได้ลูก
โอ้ อยู่นำบ้านเขามีหลายตัวบ่
นำบ้านบ่ใครได้เซิงไปเซิงทางอื่น
โอ้ ตาเห็นแล้วแม่นบ่ครับ
นี่ล็อก 7 ล็อก 8 บ้าน
โอ้
ก็อยู่บ้านโพนสว่าง
พู้นล่ะ
มันอยู่ไกลจักหน่อยซุ่ม มันเพราะว่าศูนย์เซิงดีก็ได้จงไว้
ครับ เซิงเก่งบ่ตา
ครับ ไข่บ่แม่นอย่างเก่งอีหลี แต่ว่าจับใส่ก็ได้อยู่
มันคือเชื่องแท้ตา
ก็ไข่อยู่
มันดื้อบ่ยามเซิง
ก็บ่เป็นหยังเด้อ
โอ้ เบิ่งได้อย่าง
จับใส่ได้
โอ้ เล็บเล็บดีขนาดพี่น้องครับ
เล็บดี
เล็บดี ขาคอ เล็บบ่ได้แต่งเลยแม่นบ่ตา
บ่ได้แต่งจักเทื่อ
โอ้โห เบิ่ง ลำโตดี เล็บดีนะครับ สูงประมาณ 160 เลยเนาะตาเนาะ 65 บ่ เอาตา ตาสูงหลายปานใด
103 บน 63 ครับ
โอ้ย <laughs> มันต้อง 65 แล้วงัวตัวนี้ เพราะมันท่วมหัวตาไหม เออ ตาลองย่างไปทางพุ้นกันนะ ย่างไปทางพุ้นแล้วหันหน้ามาหาผม เอาอยู่หม่องท้ายนี่ละ เป็นจังไดบาดนี้ รีบเลยพี่น้อง เห็นบ่ ตาสูง 163 นี่
มันสีเลาะนั่นน่ะเดี๋ยวเบิ่ง
เออ นี่ เห็นบ่
เป็นสูงกว่าก็สิสูงกว่าเจ้า กว่าคนจักหน่อย
อันมื้อนี้แบ่งราคาขึ้นเลยบ่ครับ
แม่นครับ
ขึ้นมันอยู่เท่าไหร่ตา
65
65,000
ครับ
65,000
ว่ากันยังต่อรองได้จักหน่อยอยู่
ให้มาเบิ่งหน้าคอก
ครับ คันมาคุยกันอีหลี
เออ
คันสิเอาอีหลีครับ
เออ มาเว้ากันเลย คันใจรักเนาะตาเนาะ
ครับ
คันใจรักให้มาเบิ่งหน้าคอก มาฮอดมาถึงตาเด้อ เพราะว่าผมก็สิปักหมุดไว้ให้สถานที่ตั้ง เพราะว่าพี่น้องก็มาเบิ่งหลายแล้วล่ะ แต่ว่าราคามันก็บ่ทันได้ได้กันเนาะตาเนาะ
ครับ
แต่ว่าหม่องสิเอานี่ คันบ่เหลือขาดอีหลีกะ 65 นี่เป็นราคาที่ให้ค่ารถค่าลาอยู่
อยู่ มันอยู่ทึนครับ
เออ มันอยู่ทึน นั่นล่ะ ถ้าเลือดตนตา หรือว่าอยากมาซอยตา หรือว่าอยากมาเบิ่งนำตากะ เอา เจ้าจงอาง ลูกชายกาเลต KF68 นี่ มื้อนี้นะครับ ตัดใจเปิดใจรักอยู่แต่ว่าเฒ่าแม่นบ่ตา
ครับ
เมื่อย จักปีแล้วตอนนี้
65 ครับ
โอ้ 65 นี่คักบ่ เดือกกะไหล อยู่ข้างวัดบ้านโคกเจริญเลยพี่น้องครับ ติดวัดเลย เอาเบอร์ตาเบอร์
063
063
062
062
8934
8934 ตรงเป๊ะเลยตาเสิร์ชเนาะ
ครับ
เอาตาเสิร์ชมา
โทร บาดนี้ โทรมาโลดครับ
โทรมาเลย ผมสิพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง บาดนี้ตัวคู่กัน เป็นน้องกันนะครับ พี่น้องครับ